น้องบัดนี้ครับมาเบิ่งน้ำกันครับบัดนี้คลิปต่อจากกัน มาเล่นน้ำไอไส้แล้วคลิปแรกครับ โอ้หมุนดีนะครับเป็นเล็กเกี่ยวหมุนขึ้น เขาอบไว้ครับ
ต้องมาล็อกไว้เด้อบ่ล็อกไว้บ่ล็อกไว้บ่ได้ที่สีคายความเลย
เป็นจังได
ว่าแสงแตก
ข้างใน อีกเดือนหนึงท่านพี่น้องครับ
ป๊อดตัว
โอ้ตำนาตึมเลยครับความร้อนไหมพี่น้อง
โอ้ขึ้นฟ้าเลยวะ
ปัดปัดปัดฮ้อนขนาดนี้เลยครับ วืบออกมาเลยไหมครับ
ประมาณ30เลย
ปัดวืบวับวืบวับ
มัน 27 28องศา
โอ้พี่น้อง กะไข่ทันแล้วรุ่นนี่ อยู่ข้างนอกแล้วหนาวมาเย็น กำลังขึ้นครับ
อันนี้คือว่าโอเคเลยนี่
พี่น้องสิเห็นนี่ครับภาพน้อยๆบรรยากาศต่ำๆนี่ครับแบบนี้นะครับนี่กำลังงามครับกำลังครึ่งแข้งขึ้นมานี่แหละจะคืบนึงแล้วขึ้นมาแล้ว นะครับ เพิ่นมาตัดเทียนยังกี่สูงงามเลยครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้เบิ่งครับเป็นคลิปเก่าๆนะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้แหละยาวเพิ่นที่เก็บเพิ่นที่ตัด ทั้งหมดครับมีจะค่ำครับหลายอยู่ด้วยเนาะนี่แบบนี้
มันมีอยู่20มันทั้งหมดมันมี30ค่ำอะแต่ว่าก็
ครับ
เปิดบ่หมดทุกค่ำนะ ก็บ่ได้ปิดบ่ได้อบทุกค่ำ
โอ้พี่น้องอยู่ดนบ่ได้นะครับนี่เป็นจังซี่
อยู่โดนบ่ได้เด้อ
โอ้หายใจบ่ได้ครับ
ให้เวลาบ่ฮอด5นาทีเด้อ
<laughs> ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้งพี่น้อง
เนี่ยที่ว่าขึ้นแบบเต็มร้อยเลยเด้นี่
เห็นบ่
มันขึ้น
ยามนั้นสีงามแบบเขียวได้พี่น้องเขียวอันนั้นมาเลยครับแล้วเราสงกรานต์สิได้ตัด
ถือว่าโอเคเนี่ย อันนี้เห็นบ่ มันขึ้นแต่ว่าในช่วงที่เขาอบมันร้อน
ครับ
อันนี้ดอกนี่มันเป็นดอกสีขาวนะดอกนี้เริ่มเห็นบ่เริ่มมีน้ำตาลเริ่มมีหมดเลย อันนี้ดอกคือดอกขาว
แต่ว่าดอกไม้ทั้งนี้มันเหนียวเด้ครับเห็นบ่
เหนียว มันเห็นบ่มีหมดเห็นบ่มีหมดเห็นบ่มดงามแดงนั่น
ครับ
เห็นบ่มีหมดมดไม่กินน้ำหวานนั่นนี่
หมดแล้วขึ้นแล้วครับดอกไม้ช่วงนี้จะหวานไปเลย
มันขึ้นปั๊บมันมีน้ำตาลทันทีเลยเห็นบ่เนี่ยของรถหมดเต็มเห็นบ่
ครับแล้วใบมันใบสีเหนียวเด้ครับยามผมมาถ่ายคลิปตอนนั้นเหนียวพี่น้อง
เหนียว อันนี้มันเหี่ยวแล้วเพราะว่ามันเหี่ยวเพราะมันห่อนแห้งหมด
แม่นครับสิแม่น
แต่ว่าดอก เขาสิโอไปซุ่มรุ่นเนี่ยมันขึ้นเนี่ยถ้าห่อนแห้งซุ่มนี้ที่ขึ้นนี่ซุ่มนี้สิสัตว์เลย้
โอ แตกมาแล้วพี่น้องนี่ครับ
เนี่ยเห็นบ่นี่มันขึ้นใหม่ๆมันก็เป็นแค่
แตกมาแล้ว คุณนะครับมาแล้วคุณนะคุณนะเป็นแดงขึ้นมาเลยโอ้คุณนะครับได้เห็นไหม
บ้านเขามันบ่มีหินจังซี่ปลูกต้นไม้คือว่าเนี่ย
เอาปลูกได้จังไดครับ <laughs> ปลูกในหิน
เห็นบ่ มึงดูก้อนหินออกมา
ดันหินขึ้นมาเลย
ปลูกแบบ ใส่หินบ่แม่นใส่ดินนะ
อันนี้ย่ามเก็บเกี่ยวแล้วเขาปล่อยถิ่มจังซี่เห็นบ่ปล่อยถิ่มย่ามแล้วก็ไหน้ำจังซี่ขึ้นมาใหม่อีก
ให้ต้นน้ำไม่ใช่
โอ้พี่น้องพี่น้องตาไล่ตาไล่มืดหนามืดขึ้นมาแล้ว ฮ้อน
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนแห้งครับจำในเตาอบเลยพี่น้องคิดว่าพี่น้องคนไทยเขาเฮ็ดงานน่ะอยู่ในค่ำแบบนี้อยู่กลางแจ้งเฮ็ดจังได๋หมดมือ โอ้คือสิคักแท้เนาะ
คิดว่ารถผู้ใดอยู่ทางบ้านมีผัวอยู่เมืองนอกเสร็จงานในค่ำก็อย่าไปใส่เงินหลายต่อ
คักมันบ่ครับ
นั่นละของ
นี่ครับกำลังงามเลยพี่น้องกำลังงามพุ่นน่ะเป็นแถวไปหมดเลยเป็นดอกทิวลิปติดอกหยังเกาะ
ดอกสลา
มันก็หลายดอกดอกซาร่า
ดอกสลาดอกอัน ยังกับบ้านเขาเอิ่นยังว่าดอก โบตันติ
ดอกโบตันบ่ครับ
ดอกโบตันดอกอัน กุหลาบหิน
5 ดอลลาร์5 ยูโร ครับ
ดอกละ15ผมไม่ค้ำเขาว่า
บ่ ไปเขาโรงแรมไปเขาประดับไปเขาอันนั่นอย่างเดียวพุ่นแล้วนี่
นี่ยังเหรอครับ เนี่ยบ่มัน อันนี้มันบ่ได้เด็กน้อยมันมีท่านเป็นท่านมันลกหญ้าสิเนี่ยเห็นบ่เนี่ยที่เป็นดอก
ครับ
อันนี้คือจีนน้อยๆใช่ไหมนี่อันนี้คือน้อยมันขึ้นมามันก็สิมีดอกตั้งแต่ที่แรกออกมาเลยเห็นบ่นี่เนี่ยเห็นบ่
อืม
ต่ำๆขึ้นมาเลย
ครับ
เนี่ยตะโพพ่นดินก็มีดอกมาเลย
อืม
มันเป็น
เออมีดอกน้อยๆขึ้นมาอีเลียนนี่
เนี่ยว่าเบิ่งมุมนี่แห่งลายเห็นบ่ เห็นบ่ มันเป็นตาดอกเห็นบ่
ครับ
มันเป็นดอกขึ้นมาพร้อมเลย
เดี๋ยวขึ้นมาครับกำลังขึ้นมาจากดินเนี่ยพุ่นน่ะเป็นดอกขึ้นมาเลยครับพี่น้องขนาดมันคือมันฮ้อนแห้งอยู่ตอนนี้ครับ
มันพร้อมเลยครับ
คือตอนนี้ในย่างจุดประสงค์เพิ่นคืออบให้ต้นขึ้นหลายๆครับตอนนี้ นะครับต้นขึ้นหลายๆก็จะยังเปิดโล่งออกเนาะ
แม่นเนี่ย
พอเปิดโล่งออกมันก็จะเป็นเฮาได้ต้นแล้วบัดนี้จังจะเอาดอกกันนะครับบัดนี้
เห็นบ่ เนี่ยพร้อมแล้วนี่อีกอื่นมันก็มาฉีดยาแล้ว
อืม
นี่คือพร้อมที่จะฉีดยาแล้วนี่
ครับใหญ่แล้วติ
เห็นบ่มันมีดอกแบบนี้บัดนี้พอมันใหญ่ขึ้นมาปั๊บเขาเจ้าสิใบปัดเด้เขาเจ้าสิรีดอกนี้ออก รีอองที่ออก
อืม ครับ
ให้มันมีดอกเดียว
ดอกเดียวตั้งขึ้นมาเลย
มันสิประมาณเพียงนี้แหละ
เออ
ประมาณเท่านี้ตั้งใจตัดนี่
ครับ
เนี่ย ตั้งนี้ประมาณ เต็มประมาณเท่านี้ก็มี
เครื่องแข้งพุ่นแล้วติเออ
ซ้ำเพียงนี้ซ้ำนี้เนี่ย ดอกมันสิทุทะนี่นะ
เราเอวพุ่นแล้วติ
เพราะว่าน้ำตาลที่เต็มนี่เลย
ครับ
ขาวกลางเลยจริง
โอ้ย่ำตัดสิได้เงินดีได้ดิตัดดอกไม้นี่
โอ้ปีนี้ขั้นเมาโอเคอยู่เด่นขั้นเมาดอกละบาท
ดอกละบาทเราหนึ่งเชคเก้นนะ ว้ายมือหนึงสิบ่เก็บ400-500 ดอกพุ่นติหลายกว่านั้นอีก
บ่เลี้ยวเอาซ้ำนี่
ฮะ
บ่เลี้ยว
บ่ใช่ทำนี่ติป้าพี่น้องเพิ่งดูจ้างตัดดอกละลอกละ1เชคเก้นครับพี่น้องว่าคิดดอกไม้1เชคเก้นหลายปานใดครับ เต็มกำมือนี่ก็10มือหนึงตัดอยู่เบิดมือโอ้มือละพันเช็คก็เอาครับ
กอหนึ่งเอาทิมๆเลยประมาณเอาทิมๆนะ
ครับ
กอหนึ่ง
กอเดียวนี่
เอาแค่10 ดอก
เอาแค่10 ดอก
เอาคิดท่านคิดทิมๆนะ
บัดนี้
คิดทิมๆดอกก็10
แม่นบ่ครับ
ดอกเนี่ยนับเลยนี่ มันอยู่นี่มันบ่มี10 ดอกเลยอยู่นี่
ครับ
หมดเนี่ยดิสิได้ประมาณ20 กว่า
เธอขึ้นมาอีกเรื่อยๆ
บ่หน่อยเด้นี่
ครับ
ซุปนี่ขึ้นมาแม่นหมดนี่เนี่ยน้อยๆแน่ๆนี่แม่นขึ้นมาหน่อยแม่นหมด
ครับ
แม่นหมด
โอ้ขันมันมีงานดอกไม้เมื่อปีคือสิคักเนาะด้วยเท่าไหร่ติ แต่ก็มีแค่เดือน2 เดือนเนาะ
เดือน2 เดือน
2 เดือนครับพี่น้องงานดอกไม้งานที่ตัดนะครับเมษาพฤษภาครับประมาณนี้
เมษา กันแล้ว บ้านเขาเล่นสงกรานต์อยู่นี่ตัดดอกไม้นี่หนาว
ครับโอ้พี่น้องแสบดังขึ้นมาวืดๆเลย ฮ้อนแห้งอยู่ในค่ำครับ
ฮ้อนครับฮ้อนฮ้อน นี่ตัววัดอุณหภูมินำเนี่ยมีเซ็นเซอร์ใช่ปะ
นี่แหละครับนี่แหละเพิ่นว่าอันท่านพ่อเพิ่นว่าให้อบครับอบให้เกิดครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปก่อนๆพี่น้องลงคลิปก่อนๆน่ะคืออัน ยังเป็นกำลังพ่นดินเนาะ อยากขึ้นมา
โอ้ คนละอากาศเนี่ยมาเบิ่งกำลังพูดดินต้องเอารุ่นนี้สัก10ก้อน
ครับ มันกำลังขึ้นมา ใช่ครับ
เนี่ยมันอยู่หน้าประตู
มันอยู่ใกล้อากาศครับมึงดูพี่น้อง
มันอยู่ใกล้อากาศตะกี้ผ่าพื้นนี้มันหลุดเห็นมั้มันเลย เปลี่ยนในผ่ามันตีนะ เนี่ย อันนี้คือบ่ได้ขึ้น
อยู่ข้างหน้าเนี่ย พี่น้องมึงรถนี่ท่านได้เขียวท่านได้ขึ้นอันนี้มันอยู่ใกล้อากาศเย็น
เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยขั้นขึ้น
ครับ
นอโจด
เดียงยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นขึ้นมาครับ
ทั้งนั้นนี่เป็นอีลอยอีง่อมแล้ว
เมืองทั้งพุ่นไหมครับพี่น้องพูดเมืองทั้งไกลๆพุ่นเพิ่นเขียวเป็นแถวไปหมดแล้วพุ่นนะ พุ่นนะ ขึ้นมาน้ำแถวแล้วมันอยู่ฮ้อนเนาะข้างในบ่ใครเปิดเนาะอันนี้พันเปิดทั้งนี้
อันนี้อุณหภูมิมันได้ดิ
ครับ เปิดกำลังจะเกิดขึ้นมาหลายได้พี่น้องนี่
อุณหภูมิมันได้
โอ้โอ้โอ้ นั่นออกมาข้างนอกกันหนาวไปที่นี่ เย็นเลยพี่น้องแต่หายใจโล่ง
เฮ็ดดอกไม้เนี่ยได้ไข่อยู่
แม่นบ่ครับ
เขาตู้อบน้ำดิตู้คอนเทนเนอร์
โอ้เก็บฮ้อนๆไปแล้ว
ตั ดจากนี้ปุ๊บไข่ต้องไปเข้าตู้อุณหภูมิ4องศา4องศาเย็นเนี่ยบัน
ไปลุยเย็นอีก
บ่ไข่ได้ต้องคนข้างนอกร้อนข้างในก็เย็น เขาในขั้นกับเขา
นี่ครับปิดลงแล้วพี่น้องปิดลงแล้ว นั่นครับเรียบร้อยอบตอนบ่ไปที่นี่
ตัว
พี่น้องอีกประมาณเดือนกว่าๆครับสงกรานต์พี่น้องจะได้เบิ่งครับได้เบิ่งการตัด
วันสงกรานต์ ได้เห็นเพื่อนเนี่ย
แต่งกิ่งนะครับ
โอ้แต่ว่าปีนี้สิเย็นดีดอกมีพัดลมหลายตัวอยู่คนน่ะ
<laughs> หลายตัว
เห็นไหมแต่ปีนี้สิเย็นมีพัดลมหลายตัว
ขึ้นมาแล้วพุ่นนะอู้พี่น้องหลายตัวด้วยครับกังหันลมพุ่นนะ
กำลังขึ้น
ขึ้นได้หลายแล้วครับกังหันลมหนึ่งตัว
แต่ส่วนนี่ประมาณ
สองตัวข้างๆกันพุ่นครับ
20 ตัวทั้งหมดเนี่ย29 ตัวที่เขาว่า
ส่วนนี้ตัว นั่นตัวนึงอยู่หันครับ
เนี่ยตัวนึงอยู่ข้างนี่ เนี่ยดอกท่อนี่
พุ่นเสียงคนไทยบ่ครับอยู่พุ่นวุดวุดวุดอยู่พุ่น เสียงรถอยู่พุ่น
แม่น
เพิ่นกำลังอันนี้กันครับเฮ็ดงานเฮ็ดหยังกันอยู่
ละ
นี่แหละครับพี่น้อง
บักเชอรี่กำลังสิบาน้
อู น่ะกังหันลมกังหันลม กังหันลมขึ้นกังหันลมขึ้นแต่ที่มีตัวนึงอยู่ตรงนี้ครับ
อาทิตย์หน้า เบิ่งเลยคลิปบักเชอรี่นี่ดอกขาวบานแบบ
บ่ อันไหนดอกไหนสีชมพูครับที่จะเกิดนี่บ่
ดอกสีชมพูคือดอก ท้อ
ดอกท้อ
ดงดอกท้อเลยเขาว่า
ครับ
ดอกท้อแต่ว่า ดอกบักเชอรี่มันดอกสีขาวแล้วครับ
ครับ
แต่ว่าดอกท้อในสีชมพู
นะครับพี่น้องสูงขึ้นมาเรื่อยได้มองเห็นงานกันเลย พี่น้องคิดเอาโลดครับพุ่นนะต่ำลงไปเรื่อยมึงคำพม่าข้างล่างพุ่นนะข้างล่าง ครับพี่น้องกะพาเบิ่งบรรยากาศดอกไม้ครับวันนี้กะสิไปเลาะหาพี่น้องคนไทยอยู่ไสเนี่ยแหละครับ
ฉีดยา
ฉีดยา
แบ่งจริง
ครับ
โอ้มีแต่ฉีดยาแบ่ง
ไปแอปเปิลพุ่นละเต้
ส่วนปลายเปิ้ลแต่งจริงปลายเปิ้ลกับสองปลาเนาะ
ก็จะโค้งรถลงไปพุ่นละพี่น้อง
ฉีดยาบักเชอรี่หมากแอปเปิ้ลหมากดูริวันหมาก
ครับ
เอาไปเช็ค
ครับผม อ่ะโอ้ครับโอเคทำงานต่อครับ
กัด
ทางนี้ก็สิไปเลาะแล้วครับที่นี่หาอ้ายแล้ว
เขาเจ้าเบิ่งนั่นหญ้าบ้านเขาเจ้านี่
หญ้าติงามแห้งเนาะหญ้าก็เลยในป่าองุ่นครับ เหลืองเงินครับสวยๆมากนะครับ นี่ครับบรรยากาศเพิ่นอ้ายเพิ่นพามาเบิ่งป่าดอกไม้ครับเดี๋ยว ตอนตัดเด้อพี่น้องนี่ครับ ตอนตัดครับพี่น้องเบิ่งในค่ำรถพุ่นนะผู้ใดเฮ็ดงานในค่ำก็อยู่ประมาณนี้แหละครับยาวไปหมด จังไดค่อยเจอกันครับกับคลิปต่อๆไปครับผมเดี๋ยวจะไปเลาะเบิ่งพี่น้องคนงานไทยอีกครับน่าจะอยู่สวนใกล้ๆกันนะครับ10 คนนะครับพี่น้อง10 คนใหญ่กันไปมองละคน2 คนจังซี่แหละครับ เอาครับจังไดค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ